5 อาการนี้ที่บ่งบอกว่าทารกมีอาการท้องอืดพร้อมกับอาการแก้ไขมีอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงอาการท้องอืดสำหรับทารกนะคะซึ่งคุณแม่มือใหม่บางคนก็อาจจะไม่รู้นะคะว่าอาการท้องอืดของทารกเนี่ยมีลักษณะอย่างไรแล้วเราจะแก้ไขหรือป้องกันไม่ให้ลูกของเราท้องอืดเนี่ยอย่างไรกันบ้างอาการท้องอืดในทารกนะคะพบได้ตั้งแต่เด็กในช่วงประมาณ 2-3 สัปดาห์แรกเกิดไปจนถึงเด็กโตเลยซึ่งพ่อแม่หรือว่าพี่เลี้ยงดูเนี่ยควรสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดสำหรับอาการท้องอืด หากมีอาการท้องอืดเกิดขึ้นเนี่ยลูกของคุณแม่เนี่ยไม่สุขสบายแน่นอนนะคะอาการท้องอืดก็เกิดจากการที่มีแก๊สนะคะในกระเพาะอาหารของลูกมากจนเกินไปส่งผลทำให้ลูกไม่สุขสบายท้องนั่นเองค่ะคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าอาการท้องอืดของทารกเนี่ยมีลักษณะอย่างไรบ้างซึ่งทารกยังพูดไม่ได้สื่อสารไม่ได้คุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดอาการแรกเลยนะคะก็คือเด็กจะมีอาการแหวะนมนะคะหลังจากกินนมอิ่มเนี่ยมีอาการแหวะนมออกทางปากทางจมูกนะคะถ้ายังไม่จับเรอก็เกิดการแหวะนมเกิดขึ้นอันนี้ให้สงสัยว่าลูกของคุณแม่เนี่ยอาจจะมีอาการท้องอืดมีแก๊สในกระเพาะเยอะส่งผลทำให้ลูกของเราเนี่ยเรอออกมาได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีการแก้ไขเดี๋ยวโค้ชจะแจ้งนะคะว่าจะแก้ไขอย่างไรอาการท้องอืดที่2ที่จะสังเกตได้ก็คือหลังกินนมอิ่มนะเด็กไม่นอนหลับร้องไห้งอแงร้องเสียงดัง ร้องโวยวายนะคะสีหน้าแดงมีกำมือแน่นลักษณะนี้แสดงว่าลูกของเรามีอาการท้องอืดเกิดขึ้นควรได้รับการแก้ไขข้อที่3นะคะก็คือลักษณะท้องของเด็กเนี่ย ท้องป่องแข็งตึงพุงกลางเป็นน้ำเต้าเมื่อเราเคาะดูท้องจะลักษณะเป็นมีเสียงลมในกระเพาะลักษณะเคาะก็จะดังปุงปุงปุงนะนี่คือลักษณะที่มีแก๊สในกระเพาะของลูกนั่นเองค่ะอาการที่4นะคะก็คือเด็กจะดูไม่สุขสบายงอแงดิ้นไปมาให้ลูกกินนมก็กินนมน้อยกินนมลดลงนอนหลับยากนะคะเด็กบางคนเนี่ยมีอาการท้องผูกนะท้องอืดไม่พอท้องผูกร่วมด้วยนะคะถ่ายอุจจาระยากอันนี้ก็ให้สงสัยว่าลูกของคุณแม่เนี่ยมีอาการท้องอืดนำมาก่อนแล้วส่งผลไปให้ลูกท้องผูกอาการที่5นะคะก็คือลักษณะการนอนของลูกบางคนเนี่ยมีอาการนอนกลนนะคะมีหายใจทางปากหายใจดูไม่สะดวกดูหลับไม่ค่อยดีอันนี้ให้สงสัยว่าลูกของคุณแม่มีอาการท้องอืดไหมก็ส่งผลทำให้ลูกของเรานอนหลับได้ไม่ดีนั่นเองค่ะคราวนี้เราจะมีวิธีการดูแลป้องกันหรือแก้ไขอย่างไรเมื่อลูกของคุณแม่มีอาการท้องอืดสิ่งแรกเลยก็คือให้จับเรอทุกครั้งหลังจากกินนมโดยเฉพาะเด็กในช่วง3เดือนแรกนะคะคุณแม่จับเรอเลยนะอุ้มพาดบานะแล้วแต่หรืออุ้มพาดตักของคุณแม่ก็ได้ประมาณสัก 5-10 นาทีเพื่อไล่ลมออกไปนั่นเองค่ะ อาการที่2การแก้ไขที่2นะคะก็คือ การนวดท้องนะคะไล่ลมแต่การนวดไม่ได้นำให้นวดหลังจากที่ลูกกินนมอิ่มเสร็จใหม่ๆนะคะอาจจะหลังกินนมไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะนวดบริเวณกระเพาะอาหารไล่ลมจะช่วยทำให้ลดอาการท้องอืดได้สิ่งที่3ในการแก้ไขก็คือการทามหาหิงนะทามหาหิงก็ช่วยนะคะเรื่องของขับลมแก้ท้องอืดได้ใช้สำลีชุบมหาหิงทาบางๆบริเวณรอบสะดือนะบริเวณกระเพาะอาหารของลูกรอบนอกผิวหนัง บริเวณฝ่าเท้าทั้งสองข้างแนวกระดูกไขสันหลังจะช่วยนะคะในการขับลมแล้วก็ลดอาการท้องอืดได้แล้วก็การแก้ไขต่อไปก็คือเรื่องของการป้อนยาขับลมอันนี้คุณแม่สามารถป้อนยาลูกได้นะคะยาขับลมสำหรับเด็กก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาปรึกษาเภสัชกรก่อนค่อยใช้หรือจะพาลูกหาหมอให้คุณหมอสั่งยาขับลมให้ก็ได้นะคะก็จะช่วยเรื่องของแก้อาการท้องอืดได้รวดเร็วขึ้นนั่นเองค่ะนี่คือ5อาการท้องอืดที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่จะต้องสังเกตแล้วเราจะป้องกันและก็แก้ไขอย่างไรบ้างถ้าคุณพ่อคุณแม่ปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้นะคะรับรองว่าเรื่องท้องอืดในทารกไม่ใช่เรื่องที่คุณแม่แก้ไขไม่ได้เลยค่ะนี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่กำลังดูแลลูกอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ